สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับโรงเรียนจินดาสินธวานนท์นี่ ได้นำนวัตกรรมต่างๆมาใช้อย่างมากมาย เราไปดูครับว่าในโรงเรียนจินดาสินธวานนท์ อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นี้ได้มีนวัตกรรมอะไรที่จะพัฒนาเด็กพัฒนาผู้เรียนพัฒนาครู นะครับเพื่อสร้างคุณภาพทางการศึกษาเชิญไปดูครับ
วันนี้ทางทีมสภาพัฒนาการศึกษากาฬสินธุ์กับภาคีเครือข่าย ได้มาเยี่ยมโรงเรียนจินดาสินธวานนท์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาล ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน มีครู ยี่สิบสอง คน นวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อสร้างการเรียนรู้พัฒนาครูพัฒนานักเรียน เช่นชุมชนวิชาชีพแห่งการเรียนรู้ Professional Community Learning Network หรือ PLCN จิตศึกษา Thinking School คณะผู้มาในครั้งนี้ มาจากสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งเขตสองเขตสามประกอบด้วยผู้อำนวยการ กลุ่ม ศึกษานิเทศ ผู้บริหาร และคณะครู ผู้ปกครอง ประมาณ แปดสิบ ท่าน เพื่อมาสังเกตการใช้นวัตกรรม PLCN กิจกรรมแรกที่เราเห็นก็คือกิจกรรมสังเกตชั้นเรียน ได้กลุ่มเพื่อไปสังเกตห้องเรียนชั้นเรียน กลุ่มคณะผู้บริหารที่มีความสนใจฐานกิจกรรม ด้านเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดลเพื่อนำมาใช้ในการเรียนการสอน พี บี แอล
สักกี่กระตันเนี่ยว่าแล้วครับ มันไหลมาก
หลังจากนั้นเป็นการรวมกลุ่มใหญ่เพื่อสะท้อนผลกิจกรรมในครั้งนี้
ต่อไปนะคะท่าน ผู้อำนวยการวัดนะคะมูลสาร
ขอชื่นชมโรงเรียนจินดาสินธวานนท์นะครับผมที่เริ่มต้นนะครับนั่งหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับ ซึ่ง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะคะ เราก็ได้ได้มานิเทศกำกับติด
อะไรที่ยังไม่รู้และอยากรู้อะไร นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือในในเครื่องมือสอนคิด และอีกเรื่องหนึ่ง
อ่านี่คือหมวกใบที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินคำว่าจินดาสินธวานนท์เนี่ยไอ้หูกลางๆอยู่แล้วมันจะพึงขึ้นมาทันทีเขาทำอะไร นะอยากจะไป
เราไปฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการ
นวัตกรรมจิตศึกษาพี บี แอล และ พีแอล ซี
ทักษิณเชื้อสูงผู้บริหารโรงเรียน
หลังจากที่นำมาใช้แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เห็นเป็นรูปธรรม
สะท้อนว่าอย่างไร
ชัดเจน เช่น เด็ก สอนง่ายขึ้น เด็กมีความอ่อนโยน แล้วก็ มี ความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากขึ้น แล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวกับ พี บี แอล ก็เด็กก็ รู้จักคิดวิเคราะห์ รู้จักการคิดชั้นสูงนะครับ มีการคิดที่เป็นระบบ
ครับคุณครูคุณครูเป็นไงบ้างครับคุณครูมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ส่วนของคุณครูนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก คือเราได้ครูคนใหม่นะครับ ครูคนใหม่ เช่นปรับ จากที่ การเปลี่ยนการเรียน การสอนมาเป็นแบบ Active Learning แล้วก็เราได้ครูที่ใจดีใจเย็นลงนะครับแล้วมีความรักเด็ก รวมทั้ง คุณลักษณะที่การดูแลเด็กและการมาทำงานหรือมาดูแลเด็กที่ที่เช้าขึ้น กดที่เวลามากขึ้นครับ
ความท้าทายของผู้บริหารโรงเรียนว่าจะใช้เครื่องมืออะไร
อ๋อใช้ยังไงครับ
ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนตนเอง หากท่านได้ดูหนังการ์ตูนเรื่องโดราเอมอน ภายในกระเป๋าก็จะมีเครื่องมือเยอะแยะเช่นกัน
ผลิตอยู่ที่ อ๋อขวดเท่าไหร่เอ่ย
เป้าหมายสูงสุดของการใช้นวัตกรรมทางด้านการศึกษา คือพัฒนาครูพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ถ้ามีคนสนใจ
ก้าวเดินที่จะเดินไปข้างหน้าที่สำคัญที่สุด
จะซื้อยังไงเอ่ยช่องทางการ
คือก้าวแรกการเปิดใจเปิดหูเปิดตา
จำหน่าย อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ